สวัสดีค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็มีคำศัพท์ภาษารัสเซียน่ารู้มาฝากเพื่อนๆนะคะ เราลองมาดูกันค่ะว่าคลิปนี้จุ๋มจะมีคำศัพท์อะไรมาฝากเพื่อนๆ คำที่ 1 Англичанин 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 แปลว่าคนอังกฤษที่เป็นผู้ชาย Англичанка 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 แปลว่าคนอังกฤษที่เป็นผู้หญิงนะคะ Англия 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 แปลว่าประเทศอังกฤษ Вокзал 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 แปลว่าสถานีรถไฟ ถ้าเราจะบอกว่าที่สถานีรถไฟ เราจะใช้ร่วมกับ preposition на นะคะ แล้วก็คำว่า вокзал เนี่ยเราจะใส่สระเยเพิ่มมาตัวหนึ่งกลายเป็น на вокзале на вокзале на вокзале แปลว่าที่สถานีรถไฟ Вон там Вон там Вон там แปลว่าตรงโน้นนะคะ เวลาเราจะพูดว่าตรงโน้นเนี่ย เราก็ชี้มือไปนะคะ พร้อมกับพูดคำว่า вон там นะ Когда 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 แปลว่าเมื่อไหร่ Кофе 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 แปลว่ากาแฟนะคะ คำนี้เนี่ยจะจัดเป็นคำนามเพศชายนะ Крым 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 แปลว่าแหลมไครเมีย ถ้าเราจะบอกว่าที่แหลมไครเมียนะคะ เราจะใช้ preposition v แล้วคำว่าครึมเนี่ยเราจะเพิ่มสระอูมาตัวหนึ่งกลายเป็น Крыму Крыму นะคะ v preposition เนี่ยเวลาเราออกเสียงนะคะ มันจะออกเสียงเบาๆนะแบบ มันออกแค่อย่างนี้นะ Крыму Крыму นะคะ ที่แหลมไครเมีย Кто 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 แปลว่าใครนะคะ จะอยู่ในการกหนึ่ง Ком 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 แปลว่าใครในการกหก Лес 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 แปลว่าป่า ถ้าเราจะบอกว่าที่ป่าหรือว่าในป่า เราจะใช้กับ preposition v นะคะ แล้วคำว่า лес เนี่ยเราจะเพิ่มสระอูมาตัวหนึ่งกลายเป็น в лесу в лесу в лесу นะคะ Море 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 แปลว่าทะเล Музей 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 แปลว่าพิพิธภัณฑ์ Налево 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 แปลว่าทางซ้าย Направо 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 ทางขวา Номер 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 แปลว่าตัวเลขนะคะ ค่ะคลิปนี้จุ๋มก็มีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องLearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ